มาดูข่าวอื่นกันบ้างนะคะ ล่าสุดมีรายงานค่ะว่าสื่อฝั่งทหารเมียนมาเป็นสื่อรัฐบาลเนี่ยออกมาเผยนะคะ ว่ากองทัพเมียนมานั้นรื้อตึกสแกมเมอร์ของจีนเทาใน KK Park เฮี้ยนไปแล้ว 100 กับอีก 1 หลังด้วยกันนะคะ ซึ่งในนี้ถูกระเบิดทิ้งไป 18 หลัง แล้วก็ที่เหลือเนี่ยยังรื้อไม่เสร็จอีก 47 ตึกด้วยกันค่ะ วันนี้ค่ะ Popular News Journal เป็นสำนักข่าวที่เสนอเนื้อหาเชิงสนับสนุนรัฐบาลทหารเมียนมา และกองทัพเมียนมา มีการเผยภาพล่าสุดนะคะ สภาพภายในโครงการเมืองใหม่ KK Park ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งปฏิบัติการใหญ่ของเหล่าสแกมเมอร์จีนเทาในจังหวัดเมียวดี อาคารแล้วก็สิ่งปลูกสร้างเกือบทั้งหมดภายในโครงการนี้เนี่ยถูกกองทัพเมียนมาทำลายลงจนแทบจะราบคาบเลยค่ะ ตามข่าวให้รายละเอียดเอาไว้นะคะ ว่าสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในเมืองใหม่ KK Park มีอาคารขนาดต่างๆทั้งสิ้นเนี่ย148 หลัง ถูกรื้อถอนทำลายไปหมดสิ้นแล้วเนี่ย101 หลังด้วยกัน ยังคงเหลือที่ยังทำลายไม่เสร็จอีก 47 หลัง ซึ่งในจำนวนอาคารที่ถูกรื้อถอนไปแล้ว 101 หลังนั้น เป็นการทำลายด้วยการระเบิดทิ้งทั้งอาคาร 18 หลังค่ะ ส่วนอีก 83 หลังเนี่ยใช้เครื่องจักรหนักในการรื้อถอน โครงการ KK Park ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของตัวเมืองเมียวดี ตรงข้ามกับบ้านแม่กุท่าสุง ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งแหล่งสแกมเมอร์ที่นี่มีนายทหารระดับสูงของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนรัฐกะเหรี่ยงหรือว่า BGF รวมถึงนายทหารของกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNLA บางราย ที่ได้รับผลประโยชน์จากเหล่าจีนเทานี้เนี่ยสนับสนุนนะคะ กองทัพเมียนมาเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างจีนเทาใน KK Park ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้มีชาวต่างชาติที่ทำงานให้กับแก๊งสแกมเมอร์กว่า 1,500 คน พากันหลบหนีข้ามแม่น้ำเมยมายังฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในจำนวนนี้เป็นชาวอินเดียมากที่สุดนะคะ ถึงกว่า 500 คน แล้วก็ทางการอินเดียนำเครื่องบิน 430 บินมารับที่สนามบินแม่สอด เพื่อนำชาวอินเดียเหล่านี้กลับไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ <coughs> ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมเป็นต้นมา กองทัพเมียนมาได้ระเบิดอาคารหลายแห่งภายในเมืองใหม่ KK Park ติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน ภาพเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากระเบิดเนี่ยว่ากันว่ารับรู้ได้อย่างชัดเจนในฝั่งไทยนะคะ รวมถึงมีหลายครั้งที่เศษซากชิ้นส่วนของอาคารที่ถูกระเบิดเนี่ยกระเด็นข้ามชายแดนมาถึงอำเภอแม่สอดเลยค่ะ อย่างไรก็ตามแม้กองทัพเมียนมาจะกวาดล้างใหญ่แก๊งสแกมเมอร์ของกลุ่มจีนเทาใน เคเค พาร์ค แต่ว่าในพื้นที่เมืองเมียวดี โดยเฉพาะตลอดแนวชายแดนที่อยู่ติดกับจังหวัดตาก มีแหล่งสแกมเมอร์ที่ก็ยังคงเปิดปฏิบัติการฉ้อโกงคนทั่วโลกอยู่อีกหลายแห่งด้วยกันนะคะ แหล่งใหญ่ที่สุดค่ะ ก็คือโครงการใหม่ ช่วยก๊กโกค่ะ อยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดและแม่ระมาด ซึ่งตรงนี้ค่ะ มีกองกำลังพิทักษ์ชายแดน ภายใต้การนำของ นายพลซอชิตตู ที่เป็นผู้รับผลประโยชน์ และโครงการไท่ฉาง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอพบพระ ที่นี่จะมีกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธหรือว่า DKBA นั้นได้รับผลประโยชน์แล้วก็คอยดูแลอยู่ค่ะ